Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มาแล
สวัสดีคุ้ณ
ว สวัสดีครับ
เป๊ะ นี่ก็เป๊ะ หัวเขาให้ เลิศ
แต่ใส่แล้วหล่อ
เอา
เอ๊ยยังไงดีนะ
เอ๊ะ
ยังไงดี
โอเคทุกคน
หรือเราใส่ครึ่งไม่ใส่ครึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสุภสิทธิ์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่
เออ อย่างแรกเลย
Love You So Matcha ครับผม ซอยสาขาซอย สี่สิบเก้า ครับ
ว้าวแล้ววันนี้มีมีวาระพิเศษด้วย
วาระพิเศษก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ครับผม
ต้อง มิส แอช
MissEsme ครับ เป็นซิงเกิลที่ สาม
อืม
ของอัลบั้มที่ สอง ครับ ก็ตั้งใจว่าอัลบั้มนี้จะทำเป็นเพลงสากลทั้งหมด สิบ เพลง
ว้าว
ก็มาถึงเพลงที่ สาม แล้วก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
MissEsme ปล่อยมาสามวันทะลุล้านคุณค่ะ
ใช่
มันเกิด
ตอนนี้
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ <laughs> ก็ก็คิดว่าตัวตัวเพลงอะครับมันมันเป็นเพลงที่ถูกทำมาให้มีความจังหวะสนุกสนานต้อนรับปลายปี
อืม
เพราะปลายปีมันก็จะมีความ festive อะไรเงี้ยแต่ว่าพอนึกถึงช่วงปลายปีครับ ก็ จะนึกถึงเวลาอ่ะเราขับรถผ่านห้าง แล้วก็มีต้นคริสต์มาสสวยๆดูสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่า คือความแปลกคือพอเราเห็นอะไรพวกเนี้ยเรารู้สึกเหงา แบบรู้สึกคิดถึงอะไรบางอย่าง
อืม
มันมีความโหวงๆบางอย่างในบรรยากาศที่มันสนุกสนาน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาไอ้ความรู้สึกเนี้ย มาใส่ในเพลงจังเลย
เหมือนธีมเหมือนธีมเพลงนี้มีความแบบว่า มี มีมี message บางอย่าง ทั้งแบบว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสในแบบ
จริง
ขนาดขนาดของวิดีโอใน YouTube
จริง อ๋อ อ๋อ
มันไม่
มี
ใช่ใช
เป็นไม่ไม่เป็น่สิบหกต่อเก้า
ความแบบ ไม่เป็นสิบต่อเก้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่ก็คือ คือเหมือนพออย่างที่เล่าเมื่อกี้ครับคือความจังหวะดนตรีสนุกสนุกเราแล้วก็ตัวเนื้อเพลงที่มันมีความเหงา
อืม อืม
หรือว่าเชิงคิดถึงเนี่ย
อืม
ก็เลยนึกว่าถ้าเราดนตรีเราจะถูก นำเสนอยังไงดีก็เลยนึกถึงพวก city pop ครับ
อ๋อ
ที่มีจน คือ city pop พอเราไปนั่งตั้งใจฟังอ่ะคือดนตรีมันจะสนุกหมดเลยแต่เนื้อเพลงมันจะดูเศร้าๆเหงาเหงาอกหักอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าอยากเอาเป็นเป็นตัวพื้นหลังของดนตรีมากๆแล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ย้อนกลับมาที่ทำไมถึงแบบตัว
เออ เออ เศร้าเออ อืม
เอ็มวีตัว
ตัวเอ็ม วี เป็น square
ดูเป็นใกล้เคียง
เป็น
square มากๆอ่ะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
เหมือนปัจเหมือนปัจจุบันคนจะชอบความวายนะ
ถูก
เป็นแนวนอนยาวๆแต่ว่าเหมือนสมัยก่อนก็ค่อนข้าง square
อ่า
เราเราก็จะมีแบบมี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  ratio ที่เกือบ square อะไรประมาณนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราทำ เอ็ม วี ให้มันดูเรโทรไปด้วยดีกว่า
อืม
ย้อนไป City Pop เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ทางดนตรีด้วยแล้วก็ เอ็ม วี ด้วย
อืม
แล้วเราก็ไปถ่ายทำที่อิบารากิญี่ปุ่นด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันดูประจวบเหมาะกันหมดเลยเพราะว่า City Pop เนี่ยมันก็มาจากทางญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ก็จะมีความฟังก์มีดนตรีสนุกสนุกก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราทำดนตรีมี transition filter หรือว่า grading ให้มันดูเก่าไปด้วยครับ
เอ็ม วี ก็คือเดินเหงาอยู่คนเดียวไปเลย
เดินเหงาเศร้าสร้อยเดินลุยทะเล
เออ
ได้เหงาสมใจ
เป็นเหงาสมใจเลยนะ
เหงาสมใจเลยแต่ความความพิเศษของ
เออ
เอ็ม วี นี้คือตัว เอ็ม วี ครับ ถ่ายก่อนเพลงเสร็จ
อ้าว
เนื้อเพลงยังมาไม่หมดเลยนะ
เอาแล้วแล้วแล้วยังไง
โอ้เลย
จริงๆ เอ็ม วี มาก่อน
เออ
แล้วบางท่อนยังไง
ซิงยังไง
งับลง
มันมายังไง
ซิงยังไงเออเออ
ก็เลยไม่มีลายซิงผม
เออ
<laughs> เพลงเพลงไม่จบ
เพราะเพราะใน เอ็ม วี เป็นแบบว่า
อ๋อเหตุผล
เหมือนเดินเหมือนเดินคาราโอเกะแต่ก่อนอะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินทะเล
ที่เขาบอกว่านั่งทำ เอ็ม วี เดินทำ เอ็ม วี ก็คืออันนี้เลยแบบ
แบบนี้เลย
อันนี้เลย
นี้เลย
เออ
ที่ไม่มีลายซิงเพราะอย่างที่บอกไป <laughs> เพลงยังไม่มีเลยไม่รู้จะร้องยังไงดี
ความลับ
<laughs> ความลับเป็นความลับ
ความลับมาก
แล้วแล้วตอนนั้นมันคิดยังไงอยู่ทำไมเราถึงแบบเอาเพลงก็ยังไม่มาแต่ทำไมเราเอาเลยทันทีตอนนั้น
ครับ คืออย่างอย่างที่บอกพอพอมันเป็นบรรยากาศญี่ปุ่น มีความ
อืม
city pop แล้วเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันมีพร้อมแล้วยกเว้นเพลง <laughs> เราก็เลยงั้นทำยังไงดี ให้มันสามารถประกอบไปด้วยกันได้ทั้งที่เพลงยังไม่เสร็จ
อืม อืม
คือตัวเพลงเนี่ยก็เป็นมาจากไอเดียผมนั่นแหละ เรารู้ว่าเราจะเล่ายังไง
อ่า
แต่แค่ไอตัวเนื้อร้องครับ หรือว่า hook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยังไม่ครบถ้วน ตอนเนี้ยตอนตอนนั้นนะเพลงอ่ะคือมีแค่คำว่า MissEsme
อ๋อ
แล้วก็เนื้อเพลงคร่าวๆ
ในหัวก็มีเอสเอสเมอยู่อย่างนั้น
Miss Esme
อืม
แล้วก็อ่ะเราอาจจะร้องแค่ MissEsme ไปด้วย sync ไปด้วยก็ไม่ได้
<laughs>
แล้วอ่ะงั้นไม่ต้องมีลาย sync แล้วกัน
อ่
เออ
แต่ทีนี้ก็เลยทำยังไงดีให้การสื่อสารมันไปด้วยกัน
า อืม
คือเพลงมันจะถูก ถ่ายทอดความเหงาความคิดถึงอยู่แล้วครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหารูปภาพที่ใครเห็นนะแล้วเขารู้สึกเหงาและคิดถึงเอาไปหาหมดเลยแวนโกะศิลปินคนนั้นคนนี้จากทั่วทั้งโลกคิดว่าน่าจะมี reference มาเกือบสิบเกือบห้าสิบรูปได้
อืม
แล้วเราก็เอารูปเหล่านั้นอะมาวางว่า location ไหนในญี่ปุ่น ที่เราจะสามารถประกอบกับรูปนี้ได้ แล้วชุดเนี่ยก็จะแต่งตัวให้คล้ายๆกับตัวในรูปด้วย เพื่อให้ใครที่ได้ดู เอ็ม วี ตัวเนี้ยหรือเห็นภาพหรือวิดีโอตอนเนี้ยจะรู้สึกเหงา
อืมอืม
หรือว่า remind ความเหงาจากรูปเหล่านี้ได้
เอออย่างตัวเอมิเซเม่มันมันมีความเหงา
MissEsme ความจริงก็เป็นชื่อของคนที่รักใดๆ แต่ว่าความจริงคือตัวเนื้อเพลงครับ
เออ
เราจะเล่าถึงความคิดถึง เล่าถึงความเหงาไม่ว่าจะจากกันในรูปแบบไหน อาจจะจากกันแค่ว่าอ่ะเราไปท่องเที่ยวเราอาจจะคิดถึงบ้านก็ได้
อืม
หรือเราอาจจะห่างจากครอบครัว เราอาจจะคิดถึงครอบครัวก็ได้ หรือว่าแฟนก็แล้วแต่
อ่า
ทีเนี้ยก็เลยรู้คำถามก็คือเราอะคิดถึงเขามากๆเลย แล้วเขาคิดถึงเราหรือเปล่า
โอ้ตั้งคำถาม
ตัว message เนี้ยเลยถูกใส่ไปในชื่อเพลงครับคือ
อืมอืม
MissEsme เนี่ย ถ้าทุกคนหันดีๆอ่ะมันจะเป็นคำว่า Misses Me
มิสเซสมี
เธอคิดถึงฉันไหม
โอ
อยู่ในชื่อเพลงแล้ว
้ ความตั้งใจความตั้งใจ
ความตั้งใจแต่ความตั้งใจนี้มีแต่ชื่อเพลงตอนนั้น <laughs> เนื้อเพลงยังไม่มา
<laughs> แล้วเพลงนี้แล้วเพลงนี้ตั้งคำถามถามใคร
ถามใครก็สำหรับทุกๆคนนี่แหละครับ ที่ที่คิดถึงใครหรือคิดถึงอะไรบางอย่าง
<laughs> เออ
แล้วก็อยากให้คนเหล่านั้นกลับมาคิดถึงตัวเราเองเหมือนกัน
โอ้
อ๋อไม่ใช่ว่าเขาเดินมาเฝ้าสาขานี้แป๊บหนึ่งแล้วก็คิดถึงเขาเลยอย่างนี้ไม่
แล้วเขาเออ
นี่นี่ตอนนี่ไปฮ่องกงมาล่าสุดขากลับนั่งกลับคนเดียว
อ่ะ
นั่น
เออเหงาแล้ว
ฟัง MissEsme นี่อินเลย
โอ
โอ้
้
ย ชั่วระยะเวลาแค่นั้นเหงาแล้ว
สองชั่วโมงฮ่องกงสองชั่วโมง
แค่ หรือหนึ่งนาทีก็คิดถึงแล้ว
คิดถึงห่างกันก็คิดถึงแล้ว
โอ
อ๋อ
้ my god
เซ็งมากเลยสายการบินไม่มี Wi-Fi <laughs>
โอ้
เท็กซ์ไม่ได้เลย
นี่แหละมันคือที่มาของ MissEsme
MissEsme ครับผม
ประทับใจมากอ่ะพูดถึงอัลบั้มนี้ความตั้งใจเพลงสากลสิบสิบเพลงถูกไหม
ใช่เป็นเพลงสากลสิบเพลงครับ
อืม
ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดเรื่องราวที่แตกต่างกันไปรวมทั้งแนวดนตรีด้วย เพราะเรารู้สึกว่าอ่ะเราผมเป็นคนชอบงานศิลปะมากๆ ชอบดนตรีมากๆด้วยครับ แล้วก็อัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มที่เอาตัวเองใส่เข้าไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนต้นคิดเลย หรือว่าหลายๆเพลงที่ถูกใส่มาก็จะเป็นเพลงที่แต่งเองด้วยครับ อย่างซิงเกิลที่แล้ว Don't Wanna Please the World อันนั้นก็แต่งเองหมดเลย
อืมครบหรือยังแต่งครบหรือยัง
ยังแต่งไม่ครบเลย
อัลบั้มเนี้ย
<laughs> ยังยังเลยครับยังต้องบอกว่ายังมีไอเดียคร่าวๆของแต่ละเพลงอยู่
เออ
แต่ว่าอาซิงเกิลต่อไปเนี่ยก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือทำดนตรีครับ
คิดถึงแล้ว
คิดถึง
รอบต่อไปเป็นอะไร
อ่ะอย่างอย่างเพลงก่อนหน้าเป็นแบบเป็นเป็นความรักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
เออ เออ
อ๋อ
อันนี้เป็นเพลงคิดถึง
เออ
เพลงแรกเป็นอ่ะเพลงเป็นเพลงรักแบบโชคดีที่มีเธอ
เออเพลงนี้
เพลงต่อไปก็เป็นยังเป็นยังอยู่ในเรื่องความรักครับ
โอ
แต่ว่าเป็นเป็นความรักที่ไม่
้
perfect แล้วกัน
โอ้เรียกว่าเป็นอัลบั้มเพลงรักเหรอ
รักหลายรูปแบบเพลงอ่ะ
ก็คิดว่า รักหลายรูปแบบแล้วกัน
<laughs>
เออ
รักรักรักแบบที่ผ่านมา สามสิบ กว่าปี <laughs>
โอ้
มีรักหลายรูปแบบอยู่
อ๋อ
เออ
ครับ
อ๋อไม่ใช่แค่ความรักที่เจอแบบว่าเขาเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยความรักที่ผ่านมา
ก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นในหลายรูปแบบแล้วกันครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว
อ่า อืม
อาสัตว์เลี้ยงบ้านหรือว่าสิ่งที่เราชอบอะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็ไม่อยากจะไปเขียนถึงความรักเมื่อก่อนหรอกครับ เดี๋ยวโดนถาม
โอ้ย
เวลาปัจจุบันนี้แต่งเพลงอะไรมานะแต่งให้ใครเนี่ยเพลงนี้
เออ อ๋อปัจจุบันถามด้วยเหรอคะ
เออ
ทุกทุกเพลงครับ
พี่พี่
โอ้โห
<laughs> ก็เลยคิดว่ามันยังไม่เขียน เขียนถึงคนปัจจุบันเนี่ยแหละดีสุดแล้วครับ
โอ้
อ๋อ
อานุภาพแรงเหมือนกันนะคนปัจจุบัน
อนุภาพแรงมีมีผลต่อใจ
โอ้
ไม่ใช่มีโถแต่ชีวิต
ไม่ มีผลต่อชีวิต
อย่าให้อย่าให้ได้เอะใช่ไหมคะ
อย่าให้ได้เอะ
เอออ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนถึงอัลบั้มนี้กับแล้วก็เพลงนี้ด้วย
ก็ขอฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับผมสำหรับการกลับมาทำอัลบั้มในรอบ ห้า ปีนะ ผ่านมา ห้า ปี ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่คอยติดตามครับ แล้วก็อัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มที่เต็มที่มากๆจริงๆ ใส่ความเป็นตัวเองมากๆเลย แล้วก็เป็นไอเดียจากผมก็บอกว่าล้วนๆเลยทุกเพลง ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ฝากติดตามด้วย MissEsme เป็นเพลงที่ทำมาให้ทุกคนเนี่ยต้อนรับช่วงปลายปีเลยครับ เทศกาลต่างๆ ความสนุกสนานที่ถูกใส่ในดนตรี รวมทั้งเนื้อเพลงที่ส่งต่อความเหงาและความคิดถึงให้กับทุกคนครับผม
ฝากด้วย
ฝากด้วยนะครับ MissEsme ครับสองล้านไม่ไวนะครับ
เออจะเอากี่ล้านคะ
เออ
เอาไปได้เรื่อยๆเลย
เออ
ไม่มี limit
ไม่
เออ
พอพอเมื่อกี้บอกว่ามันห่างมาห้าปีแล้วกลับมาทำอีกทีอะไรมันคือ passion ที่ทำให้มิวกลับมาทำเพลงอีกรอบ
กลับมาทำเพลง
คือผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับ เราไปโฟกัสที่งานแสดงแบบเยอะมากๆ ก็ถ่ายติดต่อกันมาน่าจะสามปีได้เลยครับ หลายเรื่องมากๆ แล้วก็เหมือนเราลืมเราใช้คำว่าลืมไหมเหมือนแบบเออเราเราลืม
สิ่งที่เรารัก
part งานเพลงไปเลย
อืม
แต่กลายเป็นว่าพอกลับมารอบเนี้ยมันทำให้ระหว่างที่เราห่างหายไปมันเป็นการที่เราไปสั่งสมประสบการณ์มาครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นด้านเพลงด้านงานศิลปะ หรือประสบการณ์ชีวิตเราเอง หรือวิธีการเล่าเรื่อง message ต่างๆ ที่อยากสื่อสาร มันก็เลยมีเหมือนมีคลังข้อมูลที่เยอะมากที่พร้อมจะส่งมอบให้กับทุกคนครับผม
ก็รอรอว่ามันจะ
ติดตามต่อต่อ
เป็นอัลบั้ม
ใช่ รอว่าจะปิดอัลบั้มสิบเพลงได้จบเมื่อไหร่ใช่
สิบเพลงเมื่อไหร่
มีไหมมีกำหนดให้ตัว
<laughs> ภายในปีนี้หรือเปล่า
แล้วแก๊ปแก๊ปมันต้องอยู่เท่าไหร่เออภายในเท่าไหร่
เองไหม เออมีกำหนดให้ตัวเองไหมวะ
คือคือตอนเนี้ยพยายามนะครับ
อืม
อยากจะปล่อยซิงเกิลเนี่ยทุก สองถึงสาม เดือน
เออ
อ๋อ
ซึ่งถ้า pacing ประมาณเนี้ยคิดว่าอาจจะต้องอีก สอง ปี
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ครบ
<laughs> เมล
กลายเป็นว่าระหว่างอัลบั้มหนึ่งกับสองห่างกันแปดปี
พอดี เออ
<laughs> กูจะบ้า
จริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
แต่ก็อยากทำงานที่ craft มาให้ทุกคน
มันเป็นครับทุกคนรอได้
เป็นงาน craft ต้องใช้เวลานิดนึง
เขาแต่งเองด้วยอะเนาะ
ใช่แต่งเองเช็คเองหมดทุกอย่างเอ็ม
เออ เออ
วี นี้ก็กำกับเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
เลิศอ่ะ
ก็ก็เลยคิดว่านี่ขนาดปัจจุบันนะสองถึงสามเดือนหนึ่งเพลงอะครับ ยังรู้สึกทำไม่ทันเลยอะจริงๆ ก็ฝากรอนิดนึงนะครับ
คุณไม่ว่างไงคะ
อ๋อ
คุณบินไปมานู่นนี่นั่น
จริง
เออบินไปจนมีเรื่องอะค่ะ
เรามีเรื่องเลยล่าสุดครับ
เออ
ซึมเศร้าเหมือนกัน
เออเกิดมันเกิดขึ้นยังไงมิว
คืออาต้องบอกว่าอาตัวผมเองด้วยนะที่ที่ไม่ระมัดระวังตัวเองครับ คือเหตุการณ์คืออาผมก็เป็นสายมูเนอะ
อืม
ก็ได้ iPhone เครื่องใหม่มา ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอา iPhone อะไปเปิดต่อหน้าพระใหญ่
อ๋
เออ
เอาเป็น
<laughs> ไป
เออเออ
เจิมเรียกว่าไป
อ
รับพลังอ่ะ
ไปรับ
เจิม
รับพลังเฟิร์สเออ
ทรัพย์ไปรับทรัพย์ ก็เลยเครื่องใหม่เลยไม่ทำอะไรกับมันเลยครับผม
อืมโอ้
เอาเครื่องเนี้ยใส่ในกระเป๋า แล้วก็ใส่ไว้ใน overhead บนเครื่องบิน
แครี่ไปข้างบน
ทีนี้ flight ฮ่องกงมันสองชั่วโมงเองเราก็ไม่ได้แบบเราก็เราก็ชิวๆเนาะ
เราไม่ได้ระวัง
ไม่ได้ระวังเองด้วย แล้วก็ไฟเช้าด้วย
อืม
ก็เลยหลับ <laughs>
แต่ของอยู่กับตัวเราปะ
ไม่กระเป๋าอยู่ข้าง
ไม่อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
บนครับ เสร็จปุ๊บพอพอ land ปุ๊บเราก็ลงมาหยิบกระเป๋าลงมาแล้วพอมาถึงข้างล่างพอมานั่งเช็คแล้วอะเอากลายเป็นว่า
เออ
iPhone หายไปแล้ว
โอ้
แต่กล่องอยู่
ใช่ประเด็นคือกล่องยังอยู่ แสบมากแค้นตรงนั้นแหละ
เขาต้องเฮ้ยมันต้องใช้เวลา
แสดงว่าของที่ เวลาในการหยิบนอกจากเปิดซิปหยิบของ
ใช่คือเขาต้องใช้เวลามากๆ หรือว่าเขา plan มาดีมากๆแล้วครับ ถึงสามารถทำอย่างนั้นได้อะคือกล่องเปล่าเลยนะที่เหลืออยู่ครับ
อืม
สายก็หาย ไอตัว manual ยังหาย <laughs> ยังไปเลยอะไรเงี้ย เหลือกล่องไว้ให้ด้วยอะ
อืม
ช่องเก็บมันอยู่ห่างจากเก้าอี้ตัวเราระยะขนาด
อยู่บนหัวผมเลย
อ่า
แสดงว่าต้องมีระยะเอื้อมเขาต้องอยู่ตรงตัวเราอยู่นะ
ใช่แต่ผมหลับลึกมากๆ
เล
ใช่
ย
หลับจริงจังมากครับ กับอีกอันนึงอ่ะผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ตอนสแกน
เออเออ
ที่ที่สนามบินหรือเปล่า
ว่าเขาอาจจะมองเห็น
ใช่คือเขาอาจจะทำงานเป็นทีม
โอ้
เพราะว่าพอพอไป search ดูแล้วด้วยครับไอตัว flight ที จี หกร้อยนะ ลองไปดูได้ คือพอผมกลับไป search ดูอะมีหลายเคสเจอที่ flight นี้เลย flight เดียวกันเลย เจอเยอะมากๆครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มิวเจอ
เจอเลยแล้วก็ไม่อยากเจออีก
อะไรแบบนี้ปะ เออ
<laughs> ครับก็เลยรู้สึกว่าหลังจากเนี้ยจะระวังตัวมากขึ้น
อืม
คืออันแน่นอนว่า ถ้าเป็น flight ยาวเราคงไม่สามารถมานั่งจ้องได้หรอกเราก็ต้องพักผ่อนเลยก็คงป้องกันตัวเองโดยการไปหาตัวล็อกอะไรต่างๆมาล็อกกระเป๋าทั้งหมดอะไรเงี้ยครับก็ตั้งทั้งบนเครื่องด้วยนะ
อ่ะถูก เออ
แล้วก็ตอนสแกนกระเป๋าด้วยเพราะตอนสแกนกระเป๋าเราก็ไม่รู้เลยไงตอนระหว่างสแกนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเขาเห็นหมดเลยว่าเรามีอะไรในกระเป๋า
แสดงว่าไม่รู้หรอกว่ามันหายขั้นตอนไหน
ใช่ครับ
ถึงบ้านแล้ว
จนถึงเราถึงไปปลายทางแล้วถึงจะมารู้
ถึงบ้าน
ใช่แล้วก็ไปไปก็ไป
ว่ามันหายไป
tracking ครับก็เหมือนอะโทรหาสายการบินว่าทำยังไงดีเขาก็บอกว่าคือบน คือหลายคนยังไม่ทราบนะครับบนเครื่องบินไม่มี ซี ซี ที วี
อ่าฮะ
คือจะมีแค่ห้องน่าจะมีแค่ห้องนักบิน
อืม
ตรงผู้โดยสารไม่มีเลยแปลว่าเราต้องระมัดระวังตัวเองมากๆทีนี้สิ่งที่เขาทำให้ให้เราทำก็คือไป ไปแจ้งความครับแล้วเอาใบแจ้งความไปเรียกประกันเอง
อืม
อืม
คือแล้วแต่ว่าเราทำประกันหรือเปล่าถ้าไม่มีประกันก็คือจบเลย
อ๋อ
ก็มีประกันการเดินทางแต่ประกันการเดินทางก็จะครอบคลุมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เคสอีก
แสดงว่าสายการบิน
ก็ไม่
ไม่ได้รับผิดชอบอะไร
ใช่ใช่
โอ้
สิริรวมเวลาที่ได้ใช้กับ ไอโฟน เครื่องนั้น
ก็
กี่นาทีนะคะ
ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยครับแค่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 คืนเนี่ยอุ้ยเปิดมาชื่นชมอาถ่ายรูปไปที่ระลึกหน่อยแล้ว
โอ้ย
เออ
ก็เก็บอ่ะเดี๋ยวไว้รอไปหาพระนะ
อ่า
เออ
ไปอยู่หน้าพระเปิดมากล่องเปล่าเลย
อาจจะ
<laughs> รับทรัพย์เต็มๆเลยไม่มีอะไร
เออหรือว่าปี
ฟาดเคราะห์
ปีนี้เออฟาดเคราะห์หรือเปล่า
เออ
ต้องคิด
เสียทรัพย์
ให้มันหมดสิ้นไปแต่ปลาย
ว่า
ไปแบบเล็กน้อย
ปีอะไรอย่างนี้
จริงแต่ปี
ได้
เออ
นี้เป็น
รับทรัพย์ต้นปี
ปีนี้เป็นปีที่เจอเรื่องแปลกๆเยอะมากครับ
เออเออเออ
อย่างก่อนหน้าที่เจอก็คือที่ไป fashion week
เออ
แล้วกระเป๋าเดินทางก็คือแบบโอ้โหชุดเต็มไปหมดเลยชุดแบรนด์เต็มไปหมดเลยอะ แล้วก็กลับแท็กซี่เองเพราะชิวๆนะกลับมาตอนเช้าแล้วก็อ้าวขี้เกียจให้ใครมารับก็เลยอ่ะกลับเองก็ได้
เออ
ก็เอากระเป๋าขึ้นแท็กซี่เสร็จปุ๊บแท็กซี่รถออกไปเลย <laughs> จริงผมยังอยู่นี้เลยอะแล้วก็ฮะ
ยังไม่ได้ขึ้น
ตอนนั้นตอน
ใช่แล้วแล้วตอนนั้นต่อตาแล้วตอนแรกก็คือคิดเลยว่าไม่รู้เขาขโมยกระเป๋าหรือเปล่าเพราะเขาก็คือของมันอาจจะมีของมีมูลค่าเยอะแหละ
เออ
ก็ขับไปเลย แล้วผมก็อ้าว แล้วแบบหกโมงเช้าเจ็ดโมงตอนสนามบินอ่ะแล้วเราทำงานมาหนักๆอ่ะแบบอุ้ยอยากกลับไปนอนที่บ้านแล้วอ่ะยังต้องมาตามหากระเป๋าตัวเองอีกผมต้องวิ่งกลับไปที่แท็กซี่แล้วให้เขาโทรหาแท็กซี่คนเนี้ย
เออ
ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นไป
ก็ ว่ายังไม่ได้ขึ้นผมยังอยู่นี่เลยครับแต่กระเป๋าผมมาไปแล้วครับ
โอ้ย
<laughs> แล้วพี่ไปไหนก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมต้องบอกทางพี่อีก
เออเออเออ
<laughs> เออเขาก็เลยตามคุณพี่เขากลับมาก็ใช้เว้ลาเยอะเหมือนกันนะประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เหมือนขับไปไกลมากๆแล้วครับ
โอ เออเออ
เขาไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมเขามาเขามาบอกเรายังไง
ใช่แล้วคือตลกคือ ผมอะพอขึ้นไปรถแท็กซี่แล้วผมถามพี่เกิดอะไรขึ้นครับทำไมพี่ขับออกไป
เออ
เออ
เนี่ยพี่ก็ถามน้องแล้วว่าน้องเป็นคนที่ไหน แล้วน้องก็ไม่ตอบพี่เลย
แล้วคุยกับใคร
เออ
เขาคุยกับใคร
ใช่น้องก็ไม่ตอบพี่เลยพี่ก็เลยคิดว่าอ่ะสงสัยน้องคงเหนื่อยไม่อยากคุยกับพี่พี่บอกพี่
ผมมาคนเดียว
เวลาพี่จะคุยกับใครอ่ะ
กระจกหลังมัน
ไปคนเดียวเนาะ
พี่ช่วยมองกระจกข้างหลัง
มองเออ
เออ
หน่อย <laughs> ว่ามีว่าอยู่หรือเปล่าไม่อยู่เลย
แต่ลงมาคนเดียวเนาะ
มาคนเดียวอ่ะ
เออ
แปลกๆแล้ว
แปลก
เอ้ไม่รู้มิลานหรือลอนดอนมีอะไรหรือเปล่า
ๆเออ
ครับ
เออแล้ว
อะไรพวกนี้
ปีหน้าจะมีแบบเช็คดวงกันหรือยัง
ก็เนี่ยไปไหว้พระมาแล้วหวังว่าคงจะดี
ว่าชงหรือเปล่า
อ๋อ
คิดว่าดีแหละคิดว่าต้องดีแหละครับ
ปีหน้าเป็นไงชงไหม
ยังไม่ชงปีหน้าแบบดีเลย
อ๋อรอด
เป็นปีแพะไงปีแพะคู่กับปีม้า
เออ
เป็นปีที่ดี
เป็นปีที่ดีครับเป็นปีที่ดี
โล่งใจแล้ว
สบายใจแล้ว
ทีเดียว
สบายใจ แต่ว่าได้ทำบุญรับ ไปนี่แล้วเนาะเหมือนถือว่าฟาดเคราะห์ไม่ตามหาแล้ว
โอ้โหแล้วโจรสบายเลยนะเครื่องเครื่องใหม่สุดๆไม่มีอะไรในนั้นเลยยังไม่ได้ log in อะไรทั้งนั้นเลยเอา
คือไม่มีอะไรเลยในนั้น โอ้
ใช้ได้เลย
ไปใช้ได้เลยอ่ะ
ใช่เลย
พร้อมใช้งาน
จริงสายชาร์จก็เอาไปหมดแล้ว
เอาในไหนในไหนละ
<laughs> ที่กดซิมก็เอาไป
อวยพรคนที่ได้รับเครื่องไปแล้วกัน
โอ้โห อยากจะบอกว่าอย่าทำอย่างนี้กับใครเลยครับผมเออแบบทำอาชีพสุจริตดีกว่า
เออ เออ
ก
โอ้ย็
มันก็ เศร้านะเวลาโดนอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดกับใครเลยก็อยากให้ทุกๆคนระมัดระวังตัวเองด้วยรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็อยากให้ทางสายการบินน่ะก็อาจจะปรับเรื่องความปลอดภัยหน่อย
ปลอดภัย
เพราะว่าแน่นอนว่าผู้โดยสารขึ้นไปเขาก็ต้องต้องการความปลอดภัยแหละแล้วเขาก็ไว้ใจนะถึงขึ้นไปแล้วก็
อืม
ทำอะไรแบบปล่อยตัวปล่อยใจได้ก็รู้สึกว่าฝากระมัดระวังด้วยอ่ะเราก็ไม่รู้ ซี ซี ที วี ทำไมยังติดไม่ได้ปัจจุบันมัน <laughs> ผ่านมานานคือเมื่อก่อนคงคิดได้แหละว่ามันเป็นเรื่องคลื่นนะแต่ปัจจุบัน
ใช่ใช่
Wi-Fi มีบนเครื่องแล้วว่าเรื่องคลื่นอาจจะไม่มีปัญหามากขนาดนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็ฝากดูหน่อยครับแล้วก็อาจจะฝากมาตรการให้กับเหมือนแอร์สจ๊วตหรือว่าทีมข้างบนด้วย คือเขาก็ต้องรู้แหละว่าเกิดเหตุขโมยอะไรบ้างมันน่าจะมีแบ็คลิสต์อยู่แล้วไหมว่าใครที่ดูมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะขโมยของคนก็อาจจะต้องฝากระมัดระวังด้วยบนเครื่อง
ปีนี้ฟาดเคราะห์กับการบินหมดเลยเนาะสมกับเป็นปีแห่งการบิน
สมกับเป็นปีแห่งการบิน
โอ้จริงบินเยอะมากเลย
พอบินเยอะก็เรื่องราวเยอะ
กับเรื่องราวเยอะแล้วบนเครื่องบินตลอด <laughs> โอ้ยยังไม่ได้นับเลยครับ
ปีหน้ามีกี่ flight คะ เออ
แต่มีแต่มีแผนแล้ว
เออปีนี้ยังไม่ได้นับ ปีก่อนหน้าปีก่อนหน้ายี่สิบประเทศอะที่บินไปอะปีนี้ยังยังไม่ได้นับเดี๋ยวรอรอไปปีเดี๋ยวขอเช็คก่อน
เออแต่ปีหน้ามีโปรเจกต์บินแน่นอน
<laughs> ปีหน้าก็เปิดมาวันที่ห้าก็บินแล้วครับไปทำงานครับผม
ขออยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างปีใหม่แล้วอวยพร
ก็ปีใหม่แล้วอยากจะ ขอบคุณเหมือนที่ขอบคุณทุกๆปีที่ผ่านมานะครับดีใจมากๆที่ทุกคนยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ ที่สิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็ปีหน้ามาเจอกันเยอะๆนะครับ
นี
อ่ะข่อเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่ง ว่าเลื่อนงานแต่งออกไป
อ๋อเรื่องเรื่องงานเรื่องงานแต่งคืออาจจะใช้คำว่าเลื่อนไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า
เอาเรื่อง เพราะว่าล็อก
ตั้งแต่แรกอะยังไม่ได้ดูหมอ
อ๋ออันนี้คือหมอ confirm แล้ว
คือคือคือปัจจุบันก็ยังไม่ได้ดูครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็คฤกษ์แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเช็คฤกษ์เมื่อไหร่ก็อาจจะเริ่ม
อ่า
plan
อ่า
แต่ก็คิดว่าเหมือนเราช่วงปีนะครับมันมี หลากหลายสิ่งที่ต้องทำอย่างตัวผมเองมีงานต่างประเทศเยอะมีเพลงกับที่กลับมาทำแล้วก็มีธุรกิจที่ทำด้วยกันแล้วก็เริ่มเปิดอะอย่างร้านนี้ด้วยกัน ก็ ปีหน้าคิดว่าเรื่องงานแต่ง คือตอนแรกอยากสร้างบ้านก่อนด้วยครับ
อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าอะอยากให้เราเรียบร้อยไปก่อนเพราะว่าแน่นอนว่าอะบ้านก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก
อืม
งานแต่งก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากเหมือนกันครับ ก็เลยอาจจะต้อง manage เรื่องเงินดีๆด้วยครับผม ก็เดี๋ยวถ้าถ้า confirm อะไรยังไงเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าช่วงไหน แต่ก็ต้องได้รับการ confirm จากซินแสก่อน
อันดับหนึ่งเนาะ
ตอนนี้คือคิวซินแสไม่ว่างหรือคิวเราที่ไปหาซินแสไม่ว่าง
นั่นน่ะสิ
เออเราเราอาจจะว่าอยากยังเอาตัวไปหาซินแสไม่ได้ก็ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน
คือต้องเจอตัวใช่ไหมถึงจะ firm
ต้องเจอตัวจริงจังเท่านั้น ดูกระดาน
<laughs>
ไม่แต่พอมันยังไม่ถึงอะรูปแบบงานมันมีแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างไหมในใจคือแบบ
เออ ปรับเปลี่ยนไหม
ผมว่าผมว่าก็ค่อนข้าง open มากเลยครับ
หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
จากตั้งแต่แรก เพราะว่าเหมือนปีนี้เป็นปีที่เพื่อนๆ
เออ
พี่ๆน้องๆแต่งงานกันเยอะมากๆ
อ่าถูก
ก็เลยมีโอกาสได้ไป survey
เออ
ว่าเอ้ยเขาทำอะไรยังไง ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้าง การเชิญแขก การดูแลแขก หรือว่าโชว์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อย่างล่าสุดไป W ของ ดับเบิลยู เจ ไมมา
อ่า อ่า
โอ้โห แทบเป็น festival แล้วอะ <laughs> พิธีการมีพิธีการมีประมาณแบบสิบห้า
เป็นไงคะ เออ inspire ไหม
นิดเดียว
ยี่สิบนาทีที่เหลือ
เออ
ที่เหลือเป็น festival <laughs> เออ
ก็ถูกโชว์ไป <laughs> ก็มันดีเหมือนกันครับ หรืออย่างอันหนึ่งของดาวิกาก็เห็นแบบเป็น
เล็กๆของตากา
น่ารัก
เป็นเป็น chill แบบ เป็น family มากๆ ก็สเกลน่ารักดีครับ ก็แล้วแต่เลย
เอาเป็นผสมผสานเอานะ
ใช่ว่าจะเป็นแนวไหนดีแต่ก็อย่างหนึ่งก็คือแน่นอนว่าจัดงานแต่งอะเราก็อยากให้คนที่มางาน
เออ
happy แหละ
เออ
ก็เลยอาจจะต้องไป work เรื่องนี้เยอะๆหน่อยครับ
อ่ะรอได้
ใช่
ฝากร้านไหมคะ
ฝากร้านค่ะ
ก็ขอฝากร้านที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับถึงจะเห็นแค่โซฟา
ถูกต้อง
<laughs> ก็ร้าน <laughs> Love You So Matcha ครับก็จะมี
แก้วต้องเข้าหรือเปล่า
สองสาขาใช่
อ่ะยกขึ้นมาค่ะนั่นล่ะ
โอ้ย
ยิง ad นะยิง
ชอบการปล่อยคิวมาก
ad
เอออุ้ยนี่เมนูอะไรเนี่ย
อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยเนี้ย
อันนี้เป็น เป็นเมนูโปรดผมครับ
โอ้ย
เป็นบานอฟฟี่มัทฉะ
โอ้โอ้
ก็มีทั้ง pure มัทฉะด้วย แล้วก็เป็นคือเราไป research มาแล้วว่า ไอตัวเว้ยน้ำไหลไป <laughs> ตัวตัวมัทมัทมัทฉะตัวเนี้ครับ มันมี taste note ที่เหมาะกับผลไม้หลากหลายรูปแบบ ก็เลยถ้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นการผสมผสานระหว่างตัวผลไม้ กับตัวมัทฉะครับผม
อ่า
ก็แวะมาได้มีซอยสี่สิบเก้า แล้วก็มีที่แกรมมี่ครับ
โอ้ ของแท้ของดีต้อง
Love you so much เอ้ย ที่ปล่อยคิว
<laughs> โอเค
ขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
ของแท้ของดี